สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับ อาชวีอยู่กับช่องอาร์เซนอลดิครับ วันนี้มีข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะมาฝากเช่นเคยนะครับประเด็นสำคัญวันนี้น่าจะอยู่ที่เรื่องของยูริเทอร์มองเปิดมือถือขึ้นมาเนี่ยดู Twitter ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าจะค่อนข้างเห็นกระแสเห็นแนวโน้มว่าวันนี้ข่าวเขาจะไปทางไหนนะครับ ก็จะพบว่าแฟนบอลอาร์เซนอลจะค่อนข้างให้ความสนใจในกรณีของอาการยื่นซื้อตัวยูริเทอร์มองนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ สำนักข่าวอื่นๆก็จะมีการพูดถึง ความสนใจที่อาร์เซนอลเนี่ยมีให้กับนักเตะในตำแหน่งริมเส้นนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีว่าน่าจะเหลือสัก สอง ตำแหน่งเนี่ยแหละนะครับ หลักๆเมื่อวานบอก สองสาม ตำแหน่ง ตอนนี้ผมผมเริ่มรู้สึกว่ามันจะโฟกัสไปที่ สอง ตำแหน่งเนี่ยแหละ ก็คือ Central Midfield แล้วก็นักเตะตัวริมเส้นนะครับ ซึ่ง ยูริเทอร์มองนี่ก็เป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลมายาวนานนะครับ แล้วก็ไม่ยอมซื้อตัวสักที แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันก็มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ เพราะว่าในกรณีของกาตาซารายเนี่ยก็ได้เซ็นสัญญาลูคัสโซเอล่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ราคาก็มาสัก ห้า หรือว่า ห้าจุดห้า ล้านปอนด์แถวๆนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะมีการพูดถึงการที่อาร์เซนอลมีโอกาสที่จะ ได้ตัวของเปโดเนโตด้วยนะครับ เมื่อวานก็มีข่าวค่อนข้างหนาหูเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็มีความเคลื่อนไหวในการปล่อยนักเตะยืมตัว แล้วก็ มีผลงานของนักเตะที่ได้ไปเล่นแบบยืมตัวอย่างนูโน่ ทอเรสมาฝากกันด้วยนะครับเรามาเริ่มกันที่เยเรมี่ พีโน่นะครับก็ไม่ใช่วันแรกที่เราพูดถึงเรื่องเขานะครับ แต่วันนี้เนี่ย ยังคงไม่ได้ไปไหนนะครับ ยังคงให้ความสำคัญกับการที่อาร์เซนอลเนี่ยอยากจะได้ตัวเยเรมี่ พีโน่นะครับนักเตะในตำแหน่งริมเส้นนะครับของทางด้านเบียเรียลโดยมีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยจ่ายจะต้องแย่งตัวกับทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ แต่ว่าราคาที่อาร์เซนอลยื่นซื้อไปเนี่ยตามข่าวบอกว่า สี่สิบ ล้านยูโรนะครับ แต่ทางเบียเรียลบอกว่าถ้าน้อยกว่า หกสิบ ล้านยูโรเนี่ยไม่ต้องมาคุยกันนะครับ ซึ่งแหล่งข่าวก็ได้มีการนำไปเปรียบเทียบกับทางด้านกรณีของมูซาเดมเบเล่นะครับ ก็เป็นริมเส้นตัวทีมชาติฝรั่งเศส แล้วก็อาจจะมีอายุอานามมากกว่าประมาณสัก สี่ ปีแต่ว่าผลงานของเดียบี้เนี่ยมันดีกว่าชัดเจนมากนะครับโดยเดียบี้เนี่ยในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเดียบี้ยิงประตูให้เลเวอร์คูเซ่นได้ถึง สิบเจ็ด ประตูนะครับ แล้วก็มี สิบสี่ แอสซิสต์จากการลงสนาม สี่สิบสอง นัดนะครับ ส่วนปิโน่เองเนี่ยก็ยิงได้ สิบเอ็ด ประตูจากการ ลงสนาม สี่สิบ เกมนะครับแล้วก็มีแอสซิสต์ด้วยเล็กน้อยแต่ถ้าเทียบไปแล้วเนี่ยก็ต่างจากเดียบี้เยอะมันก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมอาร์เซนอลไปให้ความสำคัญกับการคว้าตัวเยเรมี่ ปิโน่ได้ข่าวว่าให้ความสำคัญมากกว่ากรณีของทางด้านเดียบี้ด้วยนะในตอนแรกอะเพียงแต่ว่าพอราคาที่เบียเรลให้มามันมันมันดูสูงมากนะครับก็เลยมีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยหันไปให้ความสนใจในตัวเดียบี้ซึ่งถ้าข่าวนี้เป็นจริงผมก็รู้สึกดีนะผมรู้สึกดีนะผมรู้สึกว่าเออทางด้านเดียบี้เนี่ยมันดูดีกว่าเยอะแล้วในขณะที่อาร์เซนอลเองเนี่ยตอนนี้เอ่อเข้าใจว่าต้องการนักเตะที่มา กดดันริมเส้นทั้งสองข้างแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเลือกได้เราก็ด้วยราคาเดียวกันประสบการณ์แล้วก็ผลงานที่ดีกว่าของเดียบี้อ่ะ เราก็อยากได้นักเตะแบบนี้มากกว่าคือมาแล้วพร้อมพร้อมใช้คือสามารถที่จะเบียดตัวจริงได้แบบชัดเจนแต่อย่างปิโน่เนี่ยมาก็ต้องมาลุ้นว่าจะสามารถแทรกลงตัวจริงได้ไหมเพราะว่าก็มีทั้งซาก้าแล้วก็มาร์ติเนลลี่อยู่ทั้งสองข้างนะครับก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดเป็นเดียบี้จะดีกว่าก็แฟนบอลเอ่อคิดว่าถ้าเราจำเป็นต้องเลือกสองคนนี้เลือกใครนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าโอเคราคาเนี่ยพอกันแต่ว่าเดียบี้เนี่ยก็อาจจะอายุมากกว่าหน่อยส่วนปิโน่ก็จะมีข้อดีคือเป็นคนที่มาแล้วมากดดันริมเส้นทั้งสองข้างได้โดยที่ไม่ได้ทำให้ทั้งสองฝั่งรู้สึกว่าจะต้องได้รับผลกระทบมากประมาณว่าซื้อไอ้คนนี้มากูไม่ได้ลงแน่เลยอะไรเงี้ยถ้าแต่ถ้าเป็นเดียบี้เนี่ยมันอาจจะมี feel แบบนั้นซื้อไอ้เดียบี้มากูไม่ได้ลงแน่เลยคือคือถ้าพวกเราชอบเดียบี้กดหนึ่งนะครับแต่ถ้าชอบปิโน่ก็กดสองแล้วกันนะครับอ่ะส่วนนักเตะที่เป็นข่าวหนาหูมากนะครับในวันนี้ถ้าเปิด Twitter มาก็จะ feed ข่าวก็จะพูดแต่เรื่องยูริเทมองเนี่ยเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะมีบางคนเชื่อมโยงไปถึงการที่อ่าตอนนี้แมนยูได้เอเดรียนราวิโอมาแล้วนี่ก็แสดงว่าเขาไม่เอาเทเลมองแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยก็เราก็ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นหรือว่าเป็นเพราะว่ายูริเทเลมองเนี่ยตอบปฏิเสธไปเพราะว่าเขาตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอาร์เซนอลได้แล้วอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับก็ค่าตัวของยูริเทเลมองคาดกันว่าน่าจะอยู่แถว สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับแต่ละข่าวมันก็ยังพูดไม่ตรงกันก็ได้แต่คาดเดากันไปแต่ที่แน่ๆเนี่ยนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือทั้งหลายเนี่ยต่างก็เชื่อว่าอาร์เซนอลยังคงให้ความสนใจยูริเทเลมองเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆแล้วตอนนี้ทุกอย่างมันก็ดูเข้าทางแล้วนะครับไอ้ non home grown quota ในทีมอาร์เซนอลเนี่ยที่ตอนแรกเต็ม สิบเจ็ด คนตอนนี้ปล่อยโตเอล่าไปแล้วเดี๋ยวจะมีปล่อยไปอีกนะครับก็เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาในเรื่องนั้นแหละโดยเดวิดออนสตีนเองก็ออกมา confirm ถึงความสนใจของอาร์เซนอลที่มีต่อยูริเทเลมองนะครับบอกว่าทางผู้บริหารของอาร์เซนอลเนี่ยชื่นชอบยูริเทเลมองนะครับโดยล่าสุดเจ้าตัวเล่นกับไบรท์เบรนท์ฟอร์ดไปก็เกือบจะทำประตูได้นะครับยิงชนเสาไปอาจจะจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหรือเปล่าอยากจะย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลก็เลยเล็งพลาดไปส่วนนักเตะในตำแหน่งเดียวกันอีกคนนึงอย่างทางด้านฟาเบียนลุยส์ของนาโปลีนะครับมีข่าวว่าเตรียมย้ายไปเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้มีข่าวหนาหูมากๆครับกับอาร์เซนอลแต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าน่าจะจบที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเอ่อส่วนนักเตะริมเส้นที่เรามีข่าวอย่างหนาหูมาก่อนหน้านี้นะครับราคาก็ไม่สูงเกินไป สามสิบ ล้านปอนด์ซึ่งไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับอาร์เซนอลเลยแต่ปัญหามันอยู่ที่ตัวนักเตะว่าต้องการโอกาสลงสนามซึ่งอาร์เซนอลการันตีให้ไม่ได้นะครับซึ่งผลงานของเจ้าตัวนี้ก็โดดเด่นมากนะครับทำไป ยี่สิบเอ็ด ประตูแล้ว สิบห้า แอสซิสต์จากการลงสนาม สี่สิบหก นัดนะครับในทุกรายการเมื่อปีที่แล้วให้กับ พี เอส วี Eindhoven มีข่าวล่าสุดออกมานะครับว่านอกจากอาร์เซนอลแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลีดยูไนเต็ดก็เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านโคดี้กักโปนะครับแต่ว่าล่าสุดเป็นทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับถือว่ากล้าหาญมากนะครับจะไปยื่นซื้อโคดี้กักโปแข่งกับทีมพวกนี้นะครับโอเคนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็อาจจะเป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์นะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้มันมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับในในความรู้สึกของผมผมก็ยังเชื่อว่าไม่น่าเป็นไปได้ถึงแม้ว่ามันจะมี เรื่องของการที่นักเตะอยากจะลงเล่นสม่ำเสมอแต่ว่าเขาก็อยู่กับ พี เอส วี Eindhoven ต่อไปไม่ดีกว่าเหรอใช่ไหมก็ต้องดูสถานการณ์ของโคดี้กักโปนะครับหลังวันที่ เก้า ซึ่งเล่นกับโมนาโกเสร็จก็น่าจะทราบว่าเจ้าตัวจะเอายังไงกับชีวิตนะครับส่วนอาริซาเน่ซึ่งมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เข้าไปสอบถามถึงความเป็นไปได้นะครับผู้บริหารของไบเอิร์นมิวนิกก็ออกมาตอบกระแสข่าวนี้นะครับว่ามันไม่ใช่ความจริงเลยนะครับซาเน่เป็นนักเตะของเราผมไม่มีอะไรที่จะต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทางด้านผู้บริหารของไบเอิร์นมิวนิกได้กล่าวกับทางด้านสกาย ไนน์ตี้นะครับเอ่อนอกจากนี้มันมีข่าวที่อาร์เซนอลเนี่ยเชื่อมโยงกับเปโดรเนตเอ่อนอกจากนี้อาร์เซนอลใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนอกจากนี้เนี่ยนอกจากนี้เนี่ยเปโดรเนโตก็มีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลโดยที่จริงๆผมต้องเรียกว่านอกจากนี้เนี่ยมันยังมีเรื่องเซอร์ไพรส์ผมอีกอย่างหนึ่งนะด้วยด้วยการที่เราติดตามข่าวสารมาตลอดเนี่ยเอ่อนอกจากนี้มันยังมีเรื่องที่เซอร์ไพรส์อีกเรื่องหนึ่งนะโดยเฉพาะเซอร์ไพรส์ผมเนี่ยแหละคือด้วยการที่เราติดตามข่าวสารอาร์เซนอลมาตลอดจะครึ่งปีประมาณสักครึ่งปีได้เนี่ยติดตามทุกวันเลยเราไม่เคยได้ข่าวว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจในตัวของเปโดรเนโตเลยจนเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนที่มีข่าวว่าทางด้านวูฟแฮมตันเนี่ยนะครับกำลังจะได้ตัวกอนซาโลเกเดสนะครับหรือเกเดสนักเตะทีมชาติโปรตุเกสอีกคนหนึ่งนะครับที่เล่นอยู่กับบาเลนเซียโดยแหล่งข่าวบอกว่ามีโอกาสถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่ที่ดีลนี้จะเกิดขึ้นก็เลยเชื่อมโยงกับทางด้านเปโดรเนโตซึ่งก็เป็นทีมชาติโปรตุเกสเหมือนกันแต่ว่าทางด้านเกเดสเนี่ยก็ติดทีมชาติไปแล้ว สามสิบ นัดยิงได้ เจ็ด ประตูครับสถิติก็ถือว่าดีมากนะครับอายุก็อาจจะมากกว่าเปโดรเนโตอยู่หน่อยหนึ่งนะครับโดยเนโตเนี่ยอายุ ยี่สิบสอง แล้วก็เป็นทีมชาติโปรตุเกสเหมือนกันแต่ว่าสถิติการทำประตูในทีมชาติเนี่ยก็ด้วยความที่เขาอายุน้อยกว่าละมั้งเขาก็ติดทีมชาติไปสามนัดแล้วก็ยิงไปหนึ่งประตูนะครับก็กำลังเติบโตเลยทีเดียว ทางด้านนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเปดรีเนี่ยก็ได้ออกมาชื่นชมนะครับโดยเปรียบเทียบเนโต้กับคริสเตียนกับคริสเตียโนโรนัลโดเลยทีเดียว เนโต้ก็เล่นตำแหน่งหลักๆตำแหน่งเดียวกันกับกุยเดสเลยนะครับคือเล่นเป็น ริมเส้นด้านซ้ายนะครับแต่จะให้ไปเล่นริมเส้นด้านขวาก็ได้เล่นเป็นกองหน้าตัวที่สองก็ยังได้นะครับโดยตำแหน่งอื่นๆที่เคยเล่นเคยเล่นแบ็กซ้ายด้วยนะเคยเล่นเป็น attacking midfield ด้วยเล่นเป็น central midfield ก็เคยมาแล้วนะครับค่อนข้างตอบโจทย์อาร์เซนอลที่ต้องการความหลากหลายแล้วผมส่วนตัวมองว่าเจ้าตัวมีส่วนตัวผมมองว่าเขามีสไตล์การเล่นแล้วก็ตำแหน่งการเล่นคล้ายๆกับปาเกต้าเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สนใจปาเกต้าแต่เราสนใจเนโต้เนี่ยก็ดูมีเหตุผลนะครับส่วนนักเตะอีกคนหนึ่งซึ่งอาร์เซนอลให้ความสนใจมานานก่อนที่จะคว้าซินเชนโกมาเนี่ยก็ก็คืออเล็กซ์อเล็กซ์กริมอลโดนะครับซึ่งตอนนี้มีข่าวว่าหลังจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ขาย ขายซินเชนโกมาให้เราเนี่ยเขาก็อยากจะได้คูคูเรยาซึ่งตอนนี้ ย้ายไปอยู่กับเชลซีเรียบร้อยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้สนใจอยากจะได้อเล็กซ์กริมอลโดแต่ถามว่าข่าวนี้มีมานานยังก็ก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับพร้อมๆกับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เจรจากับคูคูเรยาแต่ก็มองอดีตนักเตะรายบาร์เซโลนารายนี้เป็นทางเลือกนะครับซึ่งก็ดูมีความเป็นไปได้สูงนะครับด้วยชื่อของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คงไม่ปฏิเสธว่านักเตะหลายรายก็อยากจะย้ายมาร่วมทีมด้วยนะครับแม้แต่เออร์ลิงฮาแลนด์ก็ส่วนนักเตะที่เราส่งไปยืมตัวนะครับที่น่าสนใจตอนนี้ก็มีนูโน่ ตาวาเรสนะครับที่เดบิวต์เกมลีกเอิงนัดแรกก็ยิงให้กับทางด้านโอลิมปิก
แจ็คกี้
ที่เดบิวต์ลงให้กับนัดแรกให้กับทางด้านโอลิมปิกมาร์เซย์ก็สามารถทำประตูสุดสวยได้นะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีก็เดี๋ยวก็ต้องติดตามพัฒนาการของเขาต่อไปหน่วยก้านได้นะครับ skill มีเดี๋ยวไปหาประสบการณ์ลงเล่นเยอะๆอาจจะได้เรียนรู้อะไรเยอะขึ้นอาจจะเติบโตขึ้นนะครับอเล็กซ์ดูราซันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จะถูกปล่อยยืมไปให้กับทีมในตุรกีอย่างทางด้านอายันสปอร์นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือกติกาการทายผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ซึ่งก็แข่งไปแล้วหนึ่งนัดนะครับหลายคนก็ทายผลมาแล้วได้สามคะแนนบ้างสองคะแนนบ้างวันนี้อยากจะเพิ่มเติมในส่วนของการที่จะได้หนึ่งคะแนนนะครับโดยอาจจะดูใน detail มากขึ้นว่าถ้าทายผลถูกแต่ว่ามันไม่ได้ใกล้เคียงอาจจะให้แค่หนึ่งคะแนนนะครับ